มาฟังนิทานบ้านนาลันกันครับ ก่อนเริ่มฟังนิทานบ้านนาลันอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นาลันด้วยครับ
เรื่องร้านเค้กแถวยาว เอ มีของอร่อยๆหล่นอยู่บ้างไหมนะ ขณะที่เหล่ามดน้อยแห่งภูเขาจอกจอกมองหาอาหารตามพื้นอยู่นั้น ฟิวมีเศษช็อกโกแลตร่วงลงมาจากข้างบน ฟิวปอง แถมยังมีเศษวัฟเฟิลกับลูกบลูเบอร์รี่ตกลงมาด้วย เยี่ยมไปเลย ต้นไม้ต้นนี้ต้องออกลูกเป็นของหวานแสนอร่อยเยอะแยะแน่ๆ เหล่ามดน้อยพากันเดินเรียงแถวไต่ขึ้นไปบนลำต้นของต้นไม้ที่อยู่ตรงหน้า ปรากฏว่าสิ่งที่พวกมดคิดว่าเป็นต้นไม้ใหญ่ ความจริงแล้วคือโต๊ะตอไม้มีครอบครัวหมูป่านั่งกินเค้กกันอยู่ ฮ่า อิ่มจังเลย ดีจังที่ได้กินเค้กอร่อยๆแบบนี้ ครอบครัวหมูป่าวางส้อมลง พอพวกมดเห็นเข้าก็พูดขึ้นว่า ถ้าไม่กินกันแล้ว พวกเราขอครีมที่เหลืออยู่ในจานละกันนะ แต่พอมดน้อยพากันไต่ขึ้นไปบนจานปุ๊บ กินอิ่มแล้วก็ต้องเก็บจานเอง ลูกหมูป่าทั้งสองพูด แล้วช่วยกันยกจานขึ้น เหล่ามดน้อยตกใจสะดุ้งโหยง เพราะมดน้อยก็อยู่บนจานด้วยเหมือนกัน ลูกหมูป่าจะเอาจานที่กินเสร็จแล้วไปที่ไหนกันนะ มดน้อยถูกยกไปพร้อมกับจานซะแล้ว ลูกหมูป่าปล่อยจานลงในอ่างจอม บุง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 มดน้อยทั้งห้ามึนงงตาลาย พากันไต่ขึ้นมาจากน้ำแต่แต่ที่นี่คือบ่อน้ำแถวไหนกันนะ ทุกตัวมองไปรอบๆ ในนี้มีขนมสวยๆ ที่เหล่ามดน้อยไม่เคยเห็นมาก่อนเต็มไปหมด ขณะที่ทุกตัวกำลังอ้าปากค้างอยู่นั้น เค้กก้อนใหม่เสร็จแล้วครับ มีเสียงดังมาจากห้องข้างๆ เพราะที่นี่คือ ร้านบุฟเฟ่เค้กนั่นเอง คุณแบดเจอร์ยกเค้กก้อนหนึ่งออกมา บนเค้กมีสตรอเบอรี่และผลไม้อื่นๆเต็มไปหมด ช่างเป็นของกินที่สวยงามอะไรขนาดนี้ อยากเอากลับบ้านไปให้เพื่อนๆกินจัง พวกมดพูดพลางขยับหนวดบนหัวดุกดิก ขนมแบบนี้ทำยังไงนะ ว่าแล้วเหล่ามดน้อยก็ชวนกันเข้าไปแอบดูในห้องครัวของคุณแบดเจอร์ มีทั้งสตรอเบอรี่ ยำเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่ และผลไม้หลากสีมากมาย ตรงโน้นยังมีครีมสดและครีมคัสตาร์ดด้วย กลิ่นหอมหวานอบอวลไปทั่วห้อง คุณแบดเจอร์กำลังทาครีมลงบนเค้กฟองน้ำรูปสี่เหลี่ยม และคุณแบดเจอร์ก็หยิบแอปเปิลเบอร์รี่และกีวีที่เชื่อมจนหวานฉ่ำมาวางเรียงไว้ข้างบน แล้วก็ม้วนม้วนม้วน เค้กโรลเสร็จแล้วครับ นอกจากนี้คุณแบดเจอร์ยังทำเค้กตัวอื่น โดยใช้พายแผ่นกรอบๆ สอดไส้ด้วยครีมคัสตาร์ดกับสตรอเบอรี่จนแน่น บีบครีมสดโดยเว้นระยะเท่าๆกัน ตกแต่งด้านบนด้วยสตรอเบอรี่ลูกโตกับน้ำตาลไอซิ่ง มิลเฟยเสร็จแล้วครับ งั้นพวกเรามาทำบ้างดีกว่า มดน้อยช่วยกันวางครีมสดลงบนเศษพายที่ร่วงอยู่ เอาเศษสตรอเบอรี่ที่ร่วงอยู่ตรงโน้นมาตกแต่งด้วยเถอะ ขณะที่มดน้อยตัวหนึ่งกำลังวิ่งไปหยิบเศษสตรอเบอรี่อยู่นั่นเอง คุณแบดเจอร์ก็พูดเสียงดังว่า เฮ้ย เข้ามาที่นี่ได้ยังไงเนี่ย และแล้วคุณแบดเจอร์ก็เห็นพวกมดเข้าจนได้ ซา คุณแบดเจอร์เอาถังน้ำสาดมดน้อย จนเหล่ามดน้อยกระเด็นออกจากร้านตามแรงของน้ำที่สาดมา คุณแบดเจอร์โกรธซะแล้ว เอาละไม่เป็นไร พวกเราไปทำเค้กสวยๆอร่อยๆกันเถอะ เหล่ามดน้อยพากันเก็บเศษขนมเค้กที่ร่วงอยู่บนพื้นนำกลับไปมากมาย มดน้อยใช้ใบต้นยาโร่เฉือนเค้กฟองน้ำเป็นชิ้นบางๆ เติมครีมลงในดอกส้มกบ แล้วบีบแต่งหน้าเค้กให้สวยงาม เรียงเศษบลูเบอร์รี่ลงไป ไหน ลองใช้เกสรสีเหลืองของดอกเดซี่โรยหน้าเค้กดูสิ ปักช็อกโกแลตไว้ตรงกลาง วางเค้กลงบนจานใบต้นไวโอลา เค้กมดน้อยเสร็จแล้วจ้า โอ้โห เพิ่งเคยเห็นของกินสวยๆขนาดนี้เป็นครั้งแรกเลยล่ะ ไม่ทันไร มดน้อยตัวอื่นๆและเหล่าแมลงที่อยู่รอบๆก็มารวมตัวกัน ต้องทำเยอะกว่านี้แล้วล่ะ เหล่ามดน้อยดีใจกันใหญ่ ตกเย็นขณะที่เก็บกวาดร้านอยู่ คุณแบดเจอร์ถือไม้กวาดไว้ในมือข้างหนึ่ง พลางเอียงคอคิดด้วยความสงสัย เอ๊ะทำไมวันนี้ไม่มีเศษขนมกระจัดกระจายอยู่เลยแฮะ แต่พอสังเกตดูที่พื้นดีๆ ก็พบว่า เหล่ามดน้อยมาเก็บเศษขนมไปนั่นเอง เหล่ามดน้อยจะเอาไปทำอะไรหรอ ก็เอาไปเปิดร้านเค้กของตัวเองยังไงล่ะ และตอนนี้มีแมลงต่างๆ ต่อแถวยาวเฟื้ออยู่หน้าร้านเค้กเล็กๆ คุณแบดเจอร์เดินไปแล้วพูดว่า วันนี้งดสาดน้ำหน้าร้านก็แล้วกัน คุณแบดเจอร์พูดยิ้มๆแล้วเดินกลับเข้าไปในร้าน
ฟังนิทานแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามในช่องนาราด้วยครับ